สวัสดีเพื่อนๆด้วยละกันนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวให้ดูนะครับ มีพกมา 17 บาทนะครับ เบ็ด10 บาทนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้นะ ยังไม่ได้กระโดดนะ อันนี้คือตัวอย่างให้ดูนะครับเพื่อนๆ เล่นแบบนี้นะครับ เบ็ดแบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็ผมเริ่มที่เบ็ดเลยแล้วกันนะครับ ขึ้นก่อนขึ้นก่อน โอเค ครับโอเคนะครับ ผมก็เหลือ7 บาทแล้วนะครับ เพราะว่า เบ็ดละ10 บาทนะเพื่อนๆ เราก็โดดให้ทันแค่นั้นเองเราก็ได้เงินแล้ว ปึ๊บ ไป ไปโดดโดดยัง โอเคนะครับเอา16 บาทพอนะครับ เอาเรื่อยๆนะครับแต่เอานานๆ เดี๋ยวนี้ทุน17 บาทเดี๋ยวเอาให้ได้100 บาทเดี๋ยวก็จะเลิกเล่นแล้ว ไป พุ่งไป โอ้โห ยังไม่ทันไปถึงไหนเลย ระเบิดตัวเองซะแล้วนะครับ ไม่ได้กดเบ็ดนะครับเมื่อกี้เนี่ย งามไส้แล้วทีเนี้ย ไม่รู้จะรีบไปไหนนะครับ ไม่ได้หมายถึงใครหมายถึงกูเนี่ย โอเคนะครับ กดเบ็ดไปแล้ว10 บาทนะครับ ตอนนี้เหลือ14 บาทแล้ว Let's go ฮึม ตุ้ม ตุ้ม ถอน โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปอีก ไปอีก ยังได้อีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย50แล้ว โอเค โอเค เป็น65 บาทแล้วนะเพื่อนๆ ขาดอีกเท่าไหร่ ขาดอีก35 บาทนะครับ พอแล้วนะ เดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับ เล่นเป็นตัวอย่างนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ หรือว่าอะไร นะครับ เกมนี้ก็เด็กอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ มา ราคาอีก35 บาท เดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับ ใครที่อยากเล่นนะครับ มันเล่นง่ายจริงๆนะครับ อันนี้ไม่ได้เล่นนะ อันนี้ไม่ได้เบ็ดนะ เพราะว่าไม่ได้เบ็ดนะ ตังค์ไม่ลด เพราะว่าไม่ได้เบ็ด นี่ครับ ตัวอย่างมันก็กระโดดแค่นี้เองนะครับ กระโดด ไอตัวที่กระโดดออกมานี่มันเป็นเงินของเราทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าเรากดถอนทันนะ ถ้าเราไม่โลภนะครับ โอเค นี่แหละเบ็ด20เบ็ด20แล้วนะเพื่อน ฮึบ ไม่ได้เบ็ดอีกเหรอ โอ้ไม่ได้เบ็ดอีกครับเพื่อนๆ ก็ดูตัวอย่างไปก่อนแล้วกัน ยังไม่มั่นใจนะ เราต้องดูรอบมันด้วยนะครับเพื่อนๆ เราต้องดูรอบมันด้วยนะ จรวดตัวนี้มันแรงนะครับ จรวดตัวนี้มันร้ายกาจนะครับ โอเค ตอนนี้ได้65 บาทแล้วนะ ทุน17 บาทละโอเคนะครับรอบนี้นะครับ bet นะครับเพื่อนๆ bet 20นะ เอาใจช่วยด้วยแล้วกัน นะครับ ไป พุ่งแล้วพุ่งแล้ว อะไรวะ แตกก่อนแล้วอะ <laughs> เหลือ45 บาทแล้วอุ้ย โอเคไปอีกไม่ยอมแพ้นะครับเราอย่าไปยอมแพ้เกิดมาต้องสู้ นะมันก็เป็นรายได้เสริมได้ง่ายๆนะเพื่อนๆโอเครอบนี้มาเหลือ25 บาทละเบ็ดไป20ดูกัน ไป ไป ฮึบ บึม ฮึม โดดโดดพอแล้วโอเค โอเคบวก42 บาทโอเค ได้อยู่นะครับโอเคเพื่อนๆถ้าใครที่อยากเล่นหรือว่าสนใจนะครับเกมนี้นะครับอยู่ในค่ายโจ๊กเกอร์ของเราเองนะครับ ซึ่งก็คือเกมจรวดนะครับยอดฮิตนะครับอันดับต้นเกมจรวดนะครับทุน100นะครับหรือว่าเกมจรวดทุน50ทุน17 บาทนะครับ ไปดอกนี้ไม่ได้กดนะดอกนี้ไม่ได้ bet ไม่ได้ bet มันก็จะให้ดูตัวอย่างแบบนี้แหละ เราไม่จำเป็นต้องเล่นทุกตาต้อง bet ทุกตานะเพื่อนๆแล้วก็ อันนี้ก็ได้นะครับ ความมั่นใจนะขาดอีกเอาจะเอา100นะวันนี้ตั้งเป้าหมายว่าจะเอา100นะเพื่อนๆ ปึ๊บโอเคกดตกลงมาแล้วนะ อยู่ในยานกันพร้อมหรือยังไอ้หนูเดี๋ยวเราจะกระโดดยานกัน ฮึบไป ไปแล้ว25 25 28เฮ้ย เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วโอเค โอเคกดถอนทันหรือเปล่าทันดิ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย อะไร โอเค เห็นไหมครับเป็น100แล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าผมมีทุนมา17 บาทนะครับตอนนี้ได้118 บาทนะครับกำไร101 บาทนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม